สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
โอ้ย มื้อนี้แป๊ะซะ
แป๊ะซะ
จ้ะ
แป๊ะซะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮ็ดล้างปลาให้สะอาด
ล้างปลาให้สะอาด
เออ แล้วก็เอาไอ้นี่
ครับ ปลานิลมื้อนี้
ปลานิลค่ะปลานิล
ครับ
ผักขึ้นฉ่าย
ผักขึ้นฉ่าย
ยัดใส่กับตะไคร้ ยัดใส่ ยัดหน่อยนึงค่ะ
เออ
ตะไคร้ ตะไคร้ ยัด ล้างปลาให้สะอาดก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ยัดเข้าไป แล้วก็นี่ตามด้วยนี่ ผักขึ้นฉ่าย นี่ก็ตะไคร้ใส่เข้าไปค่ะ
ใส่ท้องปลาเลยเนาะ
ใส่ท้องปลาเลยค่ะ
ข้างในไส้เสยออกเบิดล่ะ
เบิดแล้วค่ะ ล้างให้สะอาด
ครับ
มื้อนี้แป๊ะซะ วันอาทิตย์ลูกหลานมาหลายก็เลยเฮ็ดแป๊ะซะ
ครับ
จ้ะ วันนี้แป๊ะซะนะคะ
ยัดไส้
ยัดไส้
ยัดทุกตัวเนาะ
แล้วก็เกลือ
เกลือใส่
ใช่ โคนหน่อยนึงพอ
โอ้
พอแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว
ในหม้อนะครับ ในหม้อข้างล่าง
ในหม้อหนึ่งนี่ก็มีตะไคร้อย่างเดียวค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้อย่างเดียว ตะไคร้ทั้งล่างกับตะไคร้ทั้งบนกับตะไคร้
ตะไคร้ทางล่างใส่หลายปานใดนะ
ก็ใส่บ่หลายดอกค่ะ แล้วแต่ปากเอา เนี่ยค่ะ นึ่งปลาก่อนนะคะ
ครับ
น้ำจิ้มกิน เสร็จแล้วอีก 10 นาทีนะคะ
ปิดฝา
อีก 10 นาที
รออีก 10 นาที
โอเคค่ะ
10 นาทีผ่านไปพี่น้อง
ดูค่ะโอ้
บึ้ม
น่าทานมากเลยนะคะ
โอ้ น่ากินจัง
น่ากินมากเลยนะคะ
คุณแม่ก็ตักใส่จาน
ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ
มื้อนี้เฮ็ดหลาย
มื้อนี้เฮ็ดหลายค่ะ
เฮ็ดกินนะครับนี่ <laughs> ลูกหลานมาเนาะ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ลูกหลานมาเต็มบ้านเลยค่ะ
ตั้งโต๊ะเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแป๊ะซะ มีมะขามกับน้ำตาลเคี่ยวใส่กัน แล้วก็เอาไอ้
พริกทอด
พริกทอด ถั่วป่นตำใส่ แล้วก็หัวหอมเจียว
ครับ
ลงไป เสร็จค่ะ
ครับ โอ้ อาหารหลายอย่างเนาะ คุณแม่เนาะ
อาหารหลายอย่าง มีลาบปลา มี
มีลาบปลา มีลูกชิ้น มีส้มตำ
มีส้มตำ น่า
ผักกินกับแป๊ะซะครับ
ผักกินกับแป๊ะซะก็มีสลัด แล้วก็มีผักกาดขาว
ครับ หาผักตาม
จ้ะ สะระแหน่
ภูมิประเทศ
เอาจะทานให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
เบิ่งคุณแม่บ่ได้กิน
เนี่ย กินแซ่บปากเลย โอ้ย ลูกหลานมาหลายค่ะ นี่ก็เลยเห็นหลายแนวเลย เห็นหลายแนวหลายอย่าง โอ้ย วันนี้แม่คุณแม่ทานให้ดูนะคะ
ห่อใส่ผัก
ห่อใส่ผัก
ครับ
น่าทานมากนะคะ ใส่วุ้นเส้น ใส่น้ำนมจีนก็ได้นะคะ
ครับ สุดยอด
อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมาก เดี๋ยวลูกหลานก็ลงมา
เดี๋ยวลงมา มากินเลยค่ะ
ครับ ค่ะ วันนี้เต็มโต๊ะกินให้จุใจ
จุใจเลยค่ะ ครับ ถ่ายให้ได้เห็นชัดๆนะคะถ่ายให้เห็นชัดๆนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ